ส้อนลูกแนวใดหาจือซ้อนลูกแนวใดใหาเป็นนิสัยคลิปนี้มีคำตอบข้าพเจ้าท่องดีพมวงศาอำนวยการศูนย์ฝึกทักษะบอนพัฒนาทักษะการว่าต่อหนามมนสนการสื่อสารและภาวะผู้นำตอนนี้ข้าพเจ้ามีลูกสองคนยิงหนึ่งซ้ายหนึ่งจากการศึกษาด่านจิต,ตวิทยาและประสบการณ์ในการนําใส่ตัวจริง ืันนี้จะมาแบ่งปันเรื่องปัญหาการบอกลูกลูกบ่เจอและเขาจะมีวิธีการแนวใดเจ้าเคยพบเหตุการณ์แบบนี้บอที่ลูกเลิกหงเฮียงมาแก่ทงตีนถิ่มซาซายแก่เสือถิ่มซาซายแก่แพแดงถิ่มซาซายแทนทีจะหายแล้ว่าว่าบอกไว้เธอแล้วเป็นยังคือบุจืจอเป็นยังคือเหตุแบบเกา่าให้มาว่าว่า พ่อกับแม่จะหาวิธีสอนให้ลูกเมียนเป็นระเบียบเองมาเฮามาเฮียนเห็ดน้ำกันเหตุการณ์ที่2กรณีทีลูกนอนเด็กแทนทีจะหายว่ามันเด็กแล้วนอนแม่ให้ว่าว่ามันเด็กแล้วทานอนเด็กเสียสุขภาพตื่นสวยไปฮองเฮียนบ่ท่นแล้วครูจะตัดคะแนนการมาเฮียน ในกรณีที่ลูกล่างถวยแล้วบอลอนแทนทีจะบอกวา่าไงปั้นนี่แล้วเป็นยังคือล่างถวยบอลอนให้เ่าพอกับเมจะล่างให้ลูกเบิงแล้วลูกเป็นผู้สวยแล้วขังต่อไปให้ลูกล่างให้พอกักบเมยเบิงแล้วพอกักบเมจะค่อยให้คําแนะนําในกรณีที่ลูกซักเครื่องบอลอนรีดเครื่องบอกเป็นแทนทีจะว่าหไงปั้นนี่เป็นยังคือรีดเครื่องบอได้ ซักเครื่องวัเป็นไฮวาวาพอกับเมย์จะสอนวิธีซักเครื่องรีดเครื่องให้ลูกเบิงและลูกจิงคอยเห็ดเองทุกท่านพวกข้าทุกคนต่างก็ผ่านไว้เด็กตอนพวกเ้าผ่านไว้เด็กก่อนจะหลังถวยเป็นดังไฟเป็นหนึ่งเข่าเป็นซักเครื่องเป็นรีดเครื่องเป็นพวกเ้าก็เฮียนพิษเฮียนถึกเคยเห็ดต่อรีดใหม่เครื่องมาก่อนฉะนั้น ถ้าเหาอยากเว้าอยากสื่อสารให้ลูกืจอและไปปฏิบัติได้ในชีวิตจ,จริงให้จืจอไวดังนี้หนึ่งทำอิดเมื่อลูกเหตุผิดยังกระแตกเบียดเหื่อ,อการซร้านให้เข้าใจลูกสก่อนว่าตอนนี้ลูกอายุยังสำนีเขาเจ้าอยู่ในวัยที่กำลังเฮียนเหตุบางสิ่งบางอย่างและเฮียนเหตุกิจกรรมในครบครัวสนั้นเขาต้องเข้าใจว่าเขาเจา้ายังเป็นเด็กหน่อย อย่าฝ่าว่ายให้กระจ้าและสองต้องสางแห้งจูงใจด้วยการให้เหตุผลว่าถ้าเขาเหตุใดเขาจะได้ผ้นประโยชน์อย่างผลประโยชน์ไหมเทิงว่าถ้าเขาใหญ่มาแล้วเขาจะได้อีกอย่างต้องสางแห้งจูงใจด้วยเหตุด้วยผลยุดใส่คําสั่งอย่างเดียวสามพอกับแม่ต้องเหตให้หลุกเบิงซะก่อนให้แห้งจูงใจว่ามันเป็นแบบนี้ห้เขายืนเบิง ซีเฮ็ดห้เบิงแล้วเยยบห้อยให้ลูกเฮ็ดห้เห้าเบิงในขณะที่เฮ็ดห้เห้าเบิงนั้นพวกเ้ากระตอกให้กำลังใจบ่ให้คอยอยู่เคียงข้างคอยให้คำแนะนำพอกับแม่ต้องให้ลูกเฮ็ดสิ่งนั้นเป็นประจำเป็นประจำจนเกิดนิสัยกลางหน่อยเศร้าเอ็ดวันแล้วเวลานั้นลูกจะจือจำ มันจะฟังเข้าไปในหัวข้าาตลอดไปถ้าหากว่าทานถือใจคลิปนี้สวยกด Subscribe เป็นกำลังใจเพื่อเราจะได้เหตุคลิปขั้นต่อไปขอบใจให,หลาย